แปะไม่ได้ จะอัดเลยเหรอเอ้ย
ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใคร แปะหัวใจเอาไว้ข้าง
แปะไม่ได้
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็ไม่ได้
อุ้ย
แล้วหนีไปนี่ไหม
บ้าน
แล้วขึ้นมาร้องอย่างเงี้ย
จริงจะอัดเลยเหรอเอ้ยโทรศัพท์ว่านนะ ว้าวไม่ใช่แค่ถ่ายหนึ่งสองสาม
เล่นๆหน่อยก็ได้ แต่ไม่ต้องหันมา หัวเราะบ้ามาก
ว่านไม่ได้ละกล้องว่านอะไม่ได้ละไม่ได้ละ
ฉันสวยที่สุด
ไป
หัวเราะ พี่ถ้าเป็นพี่พี่ก็หัวเราะนะว่าน
หันมา ชมมกชมไม้ทางด้านนี้หน่อย ได้คิวแล้วบอก
ตีดิตี
มันไม่เอาโทรศัพท์ขึ้น
เอา หยิบโทรศัพท์สิแม่เอ๋ย
เอาแล้วมันไม่หยิบโทรศัพท์ มันพี่จะแย่งยังไง ฮะพูดว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ถ่ายยังเนี่ย
โอ้ยใช่เวลาไหมเนี่ยโอ้ย ใช่เวลาไหมเนี่ย
ฉัน
แบบมองแล้วก็ยิ้ม สั่งเก่ง เออ อย่างนี้แหละว่านคู่สิ้นโถ
เขาพูดได้แล้วอย่าเขาอย่าแล้ว
เป็นไรวะเมื่อกี้เวลาเจ็บอะไรวะ
เจ็บขา เป็นรอย
เจ็บ
inner มาแม่เขาเป็นนักแสดงจงเข้ามา เป็นปิงปองทรงไทยไปก่อน
แย่งแย่ง
กำลังจะเบื้องหลังเบื้องหลังว่านเบื้องหลัง กำลังจะลุกเลยอ่ะ
โอ้ย
เบื้องหลังเบื้องหลังค่ะไปค่ะ ซีนวิ่งนะคะ ต่อไปซีนวิ่ง
ไปไป
ของเยอะมาก
ไปไปไปเร็ว
ช้าช้า
อะไรนะ ว่าโดน
ช้า
พี่ตั้งใจให้ว่านโดนนั่นแหละพี่ถึงไม่หยุดไง
ชั่วเนาะ
มองกล้องทำไม
ไม่ใช่นะ
คุยกันไปเถอะ
มองกล้องทำไมก่อน
สู่เดินแล้วแท้
เมื่อกี้ทำไมต้องก้มอ่ะแต่ฉันต้องก้มอ่ะ
โอ้ ว่าคน
เมื่อกี้ฮะ
ฮะ
ไม่ได้เข้า
เข้าเลย
ไม่ได้เรียนเข้าไหน
เข้านี่คณิต
หันไปหันไปเร็วๆ
มหาลัยไปตอนไหน
ต่อยังไม่รู้
เราไม่ได้คิดไว้หรอกว่าเราจะทำอะไร
ยัง
ไม่ต้องคิดแล้ว โอ้ย
ห้องเรียนตีน
เอาไป ยอ
อะไรนะถามว่าอะไรเมื่อกี้
พ่อทำงานอะไร
เขาเหรอ
พ่อ
พ่อ
ทำงานอะไร
เขารู้หมดว่าคุยอะไรกันไปได้แล้วไปไปไปไหนก็ไป
ทำงาน ไปตรงนู้นไป
ไม่ได้เออได้ได้
มันกระโดดออกจริงว่ะ
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้
ว่านอย่าดิ
คิด
พี่อุตส่าห์ทำแล้วนะ
เขินอ่ะ
ก็เลยมัน
เขินวะเขินวะได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ไป ไกล เขารู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ แล้วก็มาถ่าย MV แปะหัวใจวันที่2แล้วนะคะ โอ้ โหไม่เว้นเลยไม่เว้นช่องทาง ใจ เขาดู
กันจ้า
ทำมังสารนังคัจฉามิ ว่านใช้ช้อนกับพี่ดอง
ตอนนี้เราถ่ายเสร็จ แล้วเอ้าปกติเขาให้สี่นี่ นางเอกMV แย่งโทรศัพท์ไหมแย่งโทรศัพท์ก็ได้
เบื้องหลังนะคะ
ใช่แสงสวยนะ
แปะหัวใจ ว่าน ว่านหันขึ้นมาดิ เบื้องหลัง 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 แปะหัวใจ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพลงแปะหัวใจนะคะ
เอาลุกไป
เบื้องหลัง เบื้องหลัง